บเลยฮอดเลยเออเบิ่งนกตัวนั้น
ไปหน่อย
เบิ่งนก มาถึงทะเลแล้วนะคะ
เอาแค่นี้ละแม่สั่งจบเนาะ
น้องสาวเพิ่นมาสั่งส้มตำสู่กินพี่น้อง สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีจ้า
โอ้ยท้ายคลิปตลอด
สวัสดีค่ะ
เอ้าแล้วคุณยายไปไหน
สวัสดีค่ะก่อนน้อยๆ
ไม่เอา
เอาปลาหมึก
สวัสดีค่ะก่อน
ตำปูปลาร้าก่อน
เฮ้ย โอ้ยสาระจบ
ข้าแต่เล่นพี่น้องน้อยๆก็ได้
ตำปูปลาร้าเพชรเพชรปานกลางแม่
เล่น มัวแต่เล่น
เจ
มาฮอดแล้วเล่นอย่างเดียว
อากาศตำขนมจีนบ่เพชร
เบิดแล้วขนมจีน
นั่น
บางโน่นน่ะคอยว่าเอ้ยคอยนึ่งข้าวมาให้คอยแล้วลืมในรถคอยแล้วบ่ได้กินข้าว
นั่น ก็ยังบอกว่าอยู่นี่
เดี๋ยวสิย่างไปเอาย่างไปเอาแป๊บนึง
ไกลปะ
บ่ไกลปานใดดอกย่างลัดไป
จะจอดใส่
จอดอยู่หม้องนั้น
ซื้อไหน
นี่
ย่างไปคือ
เดี๋ยวย่างไปเอา
เอากุญแจแล้วไปเปิดบ่
เออ
อันบอกแล้วว่าจอดแถวรอบๆกับตรงนี้
ตำส้มตำ เออ ไปเลยเดี๋ยวเอ้ยย่างไปเอาดอกให้เอ้ยถ่ายคลิปจักหน่อยก่อนคลิปส้มตำ ขอถ่ายได้เด้อจ้า
ได้มันเห็นหน้าไหมค่ะเด้อ
ขอถ่าย บ่เห็นดอก
โอเคถ่ายเลยจ้า
นี่เด้
นัวนัวยั่วยั่ว
นี่เด้
ก็ยังว่าสิได้กินอยู่ตำบักหุ่งอะนะแต่ว่าข้าวเหนียวบ่มี
เดี๋ยวไปเอา โอ้
ครกหนึ่งเผ็ดครกหนึ่งบ่เผ็ดนะ
เออบ่เผ็ดเลยเด้อตัวหนึ่ง
อีกครกหนึ่งบ่เผ็ดเด้อให้อีกน้อยๆนั่น
โอเค
อี
ครกนี้เอาเผ็ดครกหนึ่งบ่เผ็ด ย่างปลาหมึกนะเธอ
เหลวไฟเรามีเมียมาย่างไหม
ย่าง
เออเอามาย่างแม่ซ้ำมีเตาว่าง
เออ
ข้าวเหนียวมาย่างก็ได้บ่เป็นหยังเตาว่างบ่เป็นหยัง
ให้เล่าพายติ๊บข่าวมาก่อนจะเอามาย่าง
เอ อ เตาว่างอยู่บ่เป็นหยัง มีไผมาย่างดอก
มื้อ นี้คลื่นมันแห้งเนาะ
บ่มันลดแล้ว
ฮะ
มันลดตัวนี้
มันโหลดบน
ตี้
จ้า
เอาตะกี้แห้งกว่านี้
2-3 วันนี้ไม่ได้ฝรั่งตายนะ
เอ อ
เอาเว้าไปอีก
ฝรั่งตายอยู่ซื่อนั่น
โอ้ยจัง
อยู่ซื่อใดดูนี่
นั่นน่ะซื้อพวงแดงๆหน่อยๆอยู่
บ้าอ๋อห่มแดงๆคุณ
ตายเลยตะลิต้นตะลิต้นล่องบีดฝรั่งล่องบีด
เอาแล้วอันลงน้ำบ่
เออมันขึ้นมาบ่ได้
เอา
คลื่นนี่แล้วนะมันแห้งนะ
ผู้เฒ่าบ่หรือจั่งใด
บ่ กลางคนแต่ว่าอยากอวบอวบคนอวบ
จักคนผู้หนึ่งบ่
ห้องผู้เดียวห้องให้คนซอยว่าซั่นเมียก็ให้ว่าซั่นนี่
เอาก็คือบ่มีไผไปซอยเลา
เออ เขาปิดข่าวพร้อมเนาะ
มันซอยบ่ได้ เจ็ตสกีก็บ่มีอิหยังก็บ่มีมื้อนั้นแต่ก่อนนี่
มือนั่นน่ะ
เออ
ป๊าดอีหลีนั่นน่ะ
ถึงหาดลาว
เสียเลยเหรอ
จ้า
ป๊าด
ไม่ตายละ
อันนี้โตนคือหยังน่ะ
อยู่ไกลบ่จากอัน
บ่
ส่ำใด
บาดทีนี้
ก็ซ้ำนี่แหละ
กินน้ำเออก็ส่ำเหลียวเห็นนี่ล่ะฝรั่งก็ฮ้องว่าซั่นให้คนช่วย
มันขึ้นบ่ได้เลย
มันขึ้นบ่ได้มันขึ้นมันแรง
เราเมื่อยไง เราเมื่อย
แบบว่าฮ้องหลายก็สิ
สู้กับคลื่นเนาะคลื่นมันสูงกับอันนี้ได้
บัดนี้คนก็เมื่อยไงบัดนี้
เออ อันฮ้องหลายลมมัน
ลมมันเข้าเออ
น้ำก็สิเข้าท้อง
แม่เหมียวชอบ
แม่น
ฮ้องหลายน้ำเข้าท้อง
กินมะละกอ
น้ำเต็มท้องเลยอันนี้คลื่นซัดมา
แม่เหมียวชอบกินส้มตำแล้วก็มะละกอ
น้ำไหลอังลาง
ว้า
คนจนแหล่กลับขึ้นมา
แล้วก็
ใครอยู่นางยังกลับขึ้นมาได้อยู่ธรรมดามันสิจมไปเลยเดะ
ไก่ย่างใช่ไหม แม่เหมียวชอบกิน
คนตายน้ำใหม่มันสิจมไปเดะอันนั้นเราตีกลับขึ้นมา
เพราะว่าแม่เหมียวชอบ
อืม คิดฮอดเมียเดะ
เมียก็ให้อยู่เทิงโคกทันได้กลับอยู่ยังพักอยู่โรงแรมนั่นอยู่นั่นเก้าอี้ขาวๆยาวๆ
ตาไม่อยู่
เว้าไปอีก
นั่นนั่นๆก็เดินขาวๆเก้าอี้ขาวๆ
เมียนั่นน่ะ
เออยังอยู่อยู่บ่ทันได้ไปศพอยู่โรงบาลอยู่
ก็อยู่ เดี๋ยวนี้นั่นน่ะ
จ้า
ตัวเขาก็ต้องอันเอาไปโรงพยาบาลก่อนน่ะเนาะ
มื้อวานนี้บ่ มื้อวานนี้
ไปปลาหมึกใหม่
ว่า อั่น มื้อวานนี้บ่พี่
เมื่อก่อน
โอ้มื้อก่อน
เมื่อวานก่อนนี่
มื้อก่อน
เออก่อน
เพื่อเขาสิแจ้งสถานทูตอีหยังอีก
เพราะว่าสองมื้อหว่างหนึ่งหั้นมันขึ้นมันแรง
อืม
เจ้าก็อย่าไปเลิกเด้อ
โห น้ำทะเลแรงมากเลย
เห็นบ่
ซิมแม่ซิมซิม
อันตรายเดะ ฟ้าซิมแหมลูก อันนี้บ่กล้าลงเล่นเลย
ชิมหน่อย
โอ้ยอย่าไปอย่าไปอันตราย
อย่าอย่าอย่า บ่แม่นแนวเราสิมาเล่นคือเขาเดะ
อืม
ฝรั่งเขาเจ้าบ่ได้ย้านเดะ
มันดูดไปไหมคลื่นทะเลมันบ่ได้
นั่นเห็นบ่ ดูดไปเลยแหล้ว
มันดูดไปบ่รู้ตัวไหม
แม่นแม่นเจ้าเว้าถูกเดะนี่
เรายืนอยู่นี่แม่นบ่
มันดูดเจ้าดูดไปแล้ว
เรารู้สึกตัวว่าพู้นเรายืนอยู่พู้นแล้ว
เออ
เอาหยังใส่
เป็นอะไรไส้หยัง
พอดีเลยแซ่บ
อืมแซ่บ
พอละบ่
แซ่บ ลูกสาวว่าแซ่บ
อีกครกหนึ่งบ่เผ็ด ของอันน้อย
แซ่บ
ๆย่างปลาติบข้าวเด้อ
เผ็ดอยู่แต่แซ่บ
เออให้ถ่ายคลิปก่อนจ้า
เผ็ดอยู่แต่แซ่บบ่
เดี๋ยวสิย่างไปเอาติ๊บข้าวพี่น้องเอ๊ย
อืม
นึ่งข้าวมาไว้ในรถว่าซั้น
อืม โอ้ เขาเจ้าปิดข่าวซั้น
เขาปิดข่าวเขาบ่ได้บอกแล้วเนาะ ขนาดอัน ฝรั่งฆ่าตัวตายอยู่ร้านพิซซ่าใกล้เรือนข้อยก็ยังปิดข่าว
อ้าว
ข้อยไปกินอยู่เรื่อย
ค่ะ ค่ะเฮ็ดหยัง
ปิดข่าวฆ่าตัวตาย
เอาเป็นหยังบัด
อั
คนบ่เข้าร้าน
นลมควันเจ้าของนั่นแหม
โอๆๆ
ใน้ห้อง ฝรั่งจักสิอิหยังเราบ่รู้นำเขา
ไปเอาข้าวเหนียวแม่ไปเอาข้าวเหนียวแม่
จ้า ๆ ๆ จ้าๆ
ตำบักหุ่งแล้วล่ะข้าวเหนียวยังบ่ทันได้มีอยู่
<laughs> แม่ค้าไล่ไปเอาข้าวเหนียวแล้ว
เออเบิ่งดู
<laughs> สาวแดนห้าม
ตำบักหุ่งท่าตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็จนนั่นแหละ
ถ่ายแต่คลิป เอ้าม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 ารีวิว
อ่ะถือไว้เลย
รีวิวโอ๊ยส้มตำ
อีกครกหนึ่ง
อั่น อยู่ทะเลพี่น้อง
ครกหนึ่งเอาพริกเม็ดเดียวให้นางก็ได้
หอมปลาร้าแรง
เอาบ่แม่นบ่เราคุยเรื่องฝรั่งบ่แม่นเข้าโทรศัพท์แล้วบ่
อีกครกหนึ่งบ่ใส่ อีก อั่น
ข้าวก็บ่เป็นหยังดอก
ข้าวบ่เป็นหยัง
โอ๊ย
บ่เป็นหยังเดะ
เขาจะนั่นเราเดะ
บ่ เอ้า มันเป็นเรื่องอันนี้ไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
ปกติไปแล้วอันนี้
แม่นอยู่บ่
เรื่องอุบัติเหตุ
แม่น เป็นอุบัติเหตุ เป็นเรื่องปกติไป เขาเจ้าบ่ได้มาอิหยังมากมายเดะน่ะ
บ้าบ่ย้านเลยพุ่นพุ่นพุ่น
แต่ขนาด อั่นข่าวออกยูทูบอั่น
พุ่น
ช่องอันนั้นที่ว่าฝรั่ง อั่น เนาะ ฝรั่งที่ว่า อั่น คลื่นซัดอันนั้นก็ อันนั้นออกข่าว อันนั้นออกข่าว
อ๋ออันนั้นคลื่นซัดนั่นติ
นางที่ตายอยู่จุดชมวิวนั่นเด้นางรัสเซีย
อืม ออก
เอออันนั้น
น่ะ
ข่าวอันนั้นบ่เป็นหยัง
มันออกข่าวเนาะ บ่กล้า
ไปนั่งโยคะอยู่อัน <laughs> ไปนั่งเล่นโยคะอยู่หม้อง
อืม
ถ้าเกินจากธงสีแดงนี่คือบ่ได้เลย
อัน
แซ่บบ่ลูกแซ่บ
บางคู่รักคู่ผัว
เออกะย่าเขาเจ้า เขาเจ้าเล่นฝรั่งเขาบ่ย้าน ไปเลยเด้อไปเอาข้าวเหนียวเลยเด้อ ไปเอาก้อนบัดนี้ เอาพี่น้องไปเอาข้าวเหนียวก่อนบัดนี้ นะคะ โอ้มาฮอดทะเลแล้วพี่น้องเอ้ย คลื่นแฮงพี่น้องนะคะ คลื่นแรงนะคะก็สิมีข่าวก็เป็นเรื่องปกติพี่น้องนะคะ เรื่องปกตินะคะทุกคน Slowly walk <laughs> เอาติบข้าวก่อนย่างลัดไปนี่บ่ได้บ่พี่น้อง ฮะ ย่างลัดนี่ไปเบิ่ง ย่างลัดนี่ไปก่อนพี่น้องย่างลัดนี่ไปนะคะ โอ้โรงแรมเพิ่น สวยงามมากนะคะ ลัดไปพี่น้อง ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่แฮงพี่น้อง นะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก โอ้ยซั่วสิฮอดพี่น้องเอ้ย เอากระติบข้าว เอ้าทีนี้พ่อใหญ่เพิ่นล็อกประตูบ่ ปกติเราบ่ล็อกนะคะ ทุกคนนะประตูเราบ่ล็อกนะ ไปลองเบิ่งใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง คันแม่นว่าเราล็อกสาวเดือนก็สิได้ย่างไปเอากุญแจมาเปิดอีกนะคะ ล็อกก็สิได้ย่างไปเอากุญแจมาเปิดมันบ่ไกลปานใดนะ มันบ่ค่อยไกลปานใดดอก ถึงแล้ว ไปเปิดลองเบิ่งนะคะ ไปเปิดลองเบิ่ง ถ้าบ่ได้ก็สิได้ย้อนไปเอากุญแจอีกแล้ว โอ้ เราบ่ได้ล็อก อันนี้พี่น้องได้อยู่ เราบ่ล็อก ได้ติ๊บข้าวน้อยพี่น้อง ติ๊บข้าวน้อยกับน้ำกิน อย่าลืมเอาน้ำกินไปด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำกินเรา นี่นะคะ เหลือน้อยหนึ่ง ไปนำพี่น้อง เอาไปนำ น้องสาวสิมีอยู่หั่นล่ะ แต่สาวเดือนเอาไป ว่าของเฮามี เอาขวดน้อยไปก็ได้พี่น้อง ขวดใหญ่ไว้ เรียบร้อย ติ๊บข้าวสาวเดือน ลืม <laughs> ลืมของดี <laughs> ไปสั่งส้มตำไว้แล้วลืมกระติบข้าว <laughs> ไปพี่น้อง ได้กระติบข้าวแล้วก็กลับนะคะ นะ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นะคะ โอ้ นี่ก็งามแฮง สวยงามอีหลีพี่น้องนะ วิว พี่น้องเอ้ยนะคะ สวยงามมาก ลัดไปในทางต้นไม้ใหญ่คือเก่าเนาะพี่น้องนะคะ เอา วันนี้คลิปนี้ก็สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคน ได้ติ๊บข้าวแล้วเด้อพี่น้องนะคะ ลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศสดๆ นะคะ สวัสดีค่ะ